อ่ะก่อนพูดก่อนพูดอ่ะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ผม Godjiboyz จะพามาชม งานดอนเจดีย์ครับค่ะมานี่
ที่ไหนที่ไหนที่ไหน
ที่ดอนเจดีย์
ดอนเจดีย์ดอนเจดีย์ครับ โอเคไปดูกันเลย เย้
จริงไหมนะปัจจุบันนี้นะครับนะสิ่งที่เราพูดกันเล่นๆนะเหมือนจินตนาการในการ์ตูน
นี่คืออะไรครับ
นะกลับกลายมาเป็นความจริงนะมาเป็นวิถีของชีวิตคนเรานะอย่างมากมายใครจะเชื่อนะครับว่าโทรศัพท์หนึ่งเครื่องเป็นทั้งตู้ เอ ที เอ็ม นะครับนะเป็นทั้งโทรศัพท์นะเป็นทั้งนะครับการบันทึกภาพถ่ายภาพและบันทึกเหตุการณ์ที่สำคัญสำคัญในแต่ละฉากในแต่ละองค์ในแต่ละตอนของการจัดการแสดงท่านผู้ชมที่เข้าไปภายในเวที เรือนหมื่นคนนะครับได้กดนะครับกล้องบันทึกภาพถ่ายเป็นวิดีโอมีหัวใจเดียวกัน
นี่น่ากินมากนะครับ
นะกดภาพและนะครับกดภาพนิ่งและ
ง่าย
กดเป็นนะครับวีชาชาติตอนนี้
โอเคห
ฝนโชคดี
นึ่งสองสาม
ได้ความเย็นกลับบ้าน
โอ้โห
มีเวลานะครับ
อยู่ที่ไหนกันตอนนี้อยู่ที่ไหนกัน
การแสดงขนาด
ข้างหลังเป็นไรข้างหลังเป็นอะไร
คืนวันนี้ก็ไปนะครับทำมา
อ๋อ
ช่วยกันได้
มาเดี๋ยวไปดูใกล้ๆกันไป
ช่วยเรานะครับท่านรองผู้ว่าการจังหวัดสุพรรณบุรีและก็หัวหน้าการครับแล้วก็ท่านนายอำเภอ ที่นะครับ ได้
ทุกปีนะครับก็จะมีเด็กมาดู หมวกนี่ นะครับ นี่ เรามาดูกันหมวกนะดูที่ใครจะได้อะไรกันนะครับ
เวทีศิลปวัฒนธรรมนะครับ
นี่สวยงามมากนะครับ
ขออนุญาตเวทีศิลปวัฒนธรรมนะครับ
หมวกนี้
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับท่านเจ้าของรถสองทพเท่ากอไก่
นี่ แล้วก็มีชุดเกราะด้วยนะ มีชุดเกราะโน่น
หนึ่งเก้าแปดเจ็ดกรุงเทพมหานครนะครับ
อ่า
ท่านเจ้าของรถสอง
สวยงามนะครับ
เข้ามาก่อนครับพี่น้องสร้อยคอทองคำจะออกให้แล้วแจกฟรีให้เป๊ปซี่ยังดีเข้ามาเข้ามา คอสีฟ้าแจกอีกสีหนึ่งด้านหลังยังไม่ได้ค่อยๆนะครับสร้อยคอทองคำเส้นแรกของค่ำคืนที่หกกำลังจะออกให้แล้วเอาเลยพี่น้องครับเข้ามาก่อนเข้ามาก่อน เอาเลยพี่น้องจ๋ามาลุ้นกับเรา
เพลงนี้มีชื่อชื่อ คำว่าสุพรรณบุรีด้วยนะครับเพลงนี้ นะครับครั้งแรกเป็นสร้อยคอทองคำนะครับแล้วก็เพลงจาก
ครับ
ตอนนี้อยู่หน้าพระบรมฉายาลักษณ์นะครับ
ทองคำ สร้อยคอทองคำตรงนั้นสามารถมองดูทองคำเส้นแรก
องค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับณ
งานอนุสรณ์ดอนเจดีย์ที่ผมจับใส่ทองในท่านร่วมสร้างบุญสร้างอนุสรณ์กับบัตรสีแดงเพียงใบละหนึ่งร้อยบาทหนึ่งร้อยบาทครับเลือกได้สร้อยคอทองคำเส้นแรก
อนุสรณ์ดอนเจดีย์นะครับ นี่วันนี้ ติดตั้งไฟได้สวยงามมากนะครับนี่พื้นที่รอบ
นะครับหนึ่งร้อยบาทบัตรสีแดงครับบัตรสีแดง
ๆนะ
หนึ่งร้อยบาทครับ เอาเลยพี่น้องจ๋าเส้นแรกลองดูร่วมสนุกกับเรา
คนไม่เยอะนะครับวันนี้
ครับ
สบายสบาย
จับแจกฟรีสองสีรอสักครู่เอาเลย
รอสักครู่ครับรอสักครู่ครับสีแดงครับใครจะเป็น
อยู่กัน
วันนี้คนไม่เยอะเท่าไหร่ใช่ไหมครับ
เจ้าของสร้อยคอทองคำ
ครับ
นะครับ
ใช่ไหมกะจิ วันนี้คนเยอะไหมลูก
สินค้านะครับ
คนเยอะไหม
ของที่วางอยู่บนโต๊ะนะครับกับสร้อยคอทองคำที่จับแจกกันได้ของท่านนะ
เยอะนะครับโอเค และนี่ นี่เรากำลังไหว้อะไรอยู่ครับ
รวมมูลค่ากว่าครึ่งหมื่น
ครับ
สิบ
รวม
อ่ะหนูไหว้หรือยังหนูไหว้ยังไหว้ยังไง
สิบ สิบครั้งนะครับ
ไหว้ยังไงไหว้ยังไง
ครับ
สิบครั้งคือร้อบสุดท้ายนะครับ
โอ นี่
ครับ
ที่เราจะปิดร้านนะครับฉะนั้นพอเส้นต่อไปเราก็จะเพิ่มครั้งไปเรื่อยที่มีมูลค่านะครับท่านไปให้ใครโอกาสไหนเขาก็ยิ้มรับตรงนั้นใช่ไหมตรงนั้น
ครับ ครับใช่ครับ
ไม่ต้องรอเทศกาล
ใช่
ร้อนราบแลรือ รานอริราบแผ่ว แผกแพ้ ทุกภาย ภัยรินทราเพียง พลมาร พระดังองค์อวตารแต่กี แสนศึกห่อนหานราน ร้อนฤทธิ์ พระรือ ดานตระดกเดชลี ประหลาดล่า แหล่งสถาน เสด็จเสวยสวรรค์ระเยศอาวไอศูนย์สวงรือ เย็นพระยศปูนเดือนเด่นฟ้า เกษมสุขส่องสมบูรณ์
เมื่อถึงค่ายใหญ่ สมเด็จพระนเรศวรก็สั่งให้ทหารนำบันไดขึ้นพาดที่พเนียดของค่าย ฉับพลัน พระองค์ก็เสด็จลงจากหลังม้า คาบพระแสงดาบ นำทหารขึ้นปีนพเนียดที่จะเข้าค่ายพระเจ้าหงสาวดี ด้วยดวงใจอันยิ่งใหญ่แห่งจอมราชัน สมชื่อสมนามราชาแห่งไฟ ที่ปลุกดวงใจนำทางนักสู้ให้ยิ่งกล้าแกร่ง ภาพแห่งพระมหาวีรกรรม จึงจำหลักใจ จำหลักล่า แม้ในที่สุดสมเด็จพระนเรศวรจะถูกคมหอกของข้าศึกแทงจนตกลงมา และต้องเสด็จนำทัพกลับ ทหาร ถอย หากแต่ไฟแห่งการต่อสู้ของนักรบไทย กลับยิ่งโหมกระพือด้วยแรงศรัทธา ประวัติศาสตร์ของชาติไทย จารึกพระมหาวีรกรรมอันหาญกล้ายิ่งนี้ ไว้ให้อนุชนรุ่นหลังได้สำนึกประจักษ์แจ้ง โกฏทั้งพระแสงดาบนั้น จารึกพระนามอันยิ่งยศได้ปรากฏอยู่ในพระราชพงศาวดารว่า พระแสงดาบคาบค่าย มาจนตราบเท่าทุกวันนี้ และในวาระมหามิ่งมงคล เมื่อสมเด็จพระนเรศวรพร้อมด้วยสมเด็จพระเอกาทศรส กำลังถือฤกษ์ขึ้นช้างทรงอยู่นั้น ได้บังเกิดอัศจรรย์เหนือดินฟ้า เมื่อปรากฏพระบรมสารีริกธาตุทรงแสงเรืองอารามลอยขึ้นไปในท้องฟ้าด้านทิศใต้ พลันลอยวนเหนือพระองค์สามรอบ พระมีปิติตื้นเต็มมาน ประนดนักขสโมทานเทิดเกล้า พระทรงอธิษฐานขอเดชพระเอ่ย คุ้มแต่ข้าพระเจ้า จักสู้ศึกเข็น สมเด็จพระนเรศวร จึงทรงตั้ง จากหนึ่งนิมิตอัศจรรย์ สู่อีกหนึ่งนิมิตอัศจรรย์ อันนำดวงใจผู้กล้าให้ยิ่งฮึกเหิม ในคืนหนึ่ง เมื่อสมเด็จพระนเรศวรทรงเข้าบรรทม ได้มีพระสุบินไปว่า มีน้ำป่าไหลบ่ามาจากทิศตะวันตก พระองค์ทรงลุยกระแสธาราอันเชี่ยวกราก พลันได้พบกับจระเข้ตัวใหญ่ ว่ายสวนกระแสสายเข้ามาจู่โจมพระองค์ ในสุบินนิมิตนั้น สมเด็จพระนเรศวรทรงต้านแรงร้ายเป็นสามารถ ฉับพลันพระองค์ได้ฟันจระเข้ใหญ่ตัวนั้นจนดับดิ้น และน้ำป่าที่ไหลบ่าเอ่อท้นก็เหือดแห้งลงในทันที ครั้นรุ่งสาง พระโหราธิบดีจึงได้ทำนายพระสุบินนิมิตนั้น เป็นมงคลเหตุ เบื้องบรมขัตติยะท่องท้องแถวทาน เพราะจักไล่ลุยลานเสกไส้ ริตัวบรอราน ริราชเลยพ่อ พระจักชาญชเยศได้ ดังเท้าไฟฝัน นิมิตมงคล นำดวงใจเหล่าทหารหารให้แกร่งกล้า แม้ไพร่พลเพียงหยิบมือ แต่ด้วยกฤษฎาภินิหารแห่งจอมทัพผู้กล้า ผนึกแน่นเป็นศรัทธาเกริกฟ้า ทหารแห่งสมเด็จพระนเรศวร จึงพร้อมหล่อหลอมชีวีเป็นหนึ่งเดียว เพื่อทวงคืนความเป็นไทยให้แผ่นดิน สองโจรสองจูจ้วงบำรู สองขัตติยะสองขอชูเชิดดัง กระลึงกระลอกดู ไวว่องนักนา ขวานขับคดแข่งคำ เข่นเขี้ยวกลางสนาม คชยุทธระมือระบัด พลายพัทกรงัดพระยาชัยานุภาพเบนจะขวางตัว พระมหาอุปราชาได้ทีฟันด้วยพระแสงของเงา สมเด็จพระนเรศวรเบี่ยงพระองค์หลบทัน ถูกแต่ชายพระมาลาบินไป และพระมาลานี้ต่อมาได้ปรากฏนามในพงศาวดารไทยว่า พระมาลาเบียน ครั้นพระยาชัยานุภาพสะบัดหลุดก็โถมแทงกลับได้ล่าง แต่พลายพัทกรก็กระแทกเอาพระยาชัยานุภาพถอยร่นจนเท้าไปยันเข้ากับตอพุทรา จึงได้ทีถนัดแบกรุนเอาพลายพัทกรหันเบนไป ทันใดด้วยความว่องไว สมเด็จพระนเรศวรทรงจ้วงพระแสงของเงาฟันพระมหาอุปราชาที่ไหล่ขวา ขาดซบสิ้นพระชนอยู่บนคอช้าง เกียรติยศปรากฏล่ากฤษดาภินิหารอันบดบังมิได้แห่งจอมกษัตริย์ในศึกยุทธหัตถี จากจารึกพระนามแห่งสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ผู้ประกาศความเป็นไทยให้กับแผ่นดินไว้ตราบกาลปวสาน สองกษัตริย์ครานั้น บรรพชนไทยต่างสละเลือดและชีวิต ดวงวิญญาณที่วนอยู่ทุกหย่อมหญ้าชโลมเลือด จะได้มีศาสนสถิต จึงพินิจพิจารณา โปรดให้สร้างมหาเจดีย์ณที่ดอน ดินแดนสุพรรณบุรี จนมีนามว่าดอนเจดีย์ในทุกวันนี้
โอเคเอาเลย กังหันเร็ว ตอนนี้จบยังครับ สนุกไหมครับ โอเค แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ พบกันใหม่ใช่ไหม พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ เราลากันไปก่อนสามคน บ๊ายบาย เอโอเค